สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โป๊ยเซียนชี้โชค งวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขเด่น 4 มา 1 ตัว 5 6 เลข 5 ตัว 6 7 4 1 5 เลขเด่นในตาราง 4 7 6 5 1 2 9 ในงวดวันที่ 16 กันยายน เลขเด่นในตาราง 3 7 เข้า 2 ตัวล่าง 6 2 เข้า 3 ตัวบน 6 6 2 นำเลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชคจัดเป็นชุด 2 ตัว 1 2 1 4 1 5 1 6 1 7 1 9 2 4 2 5 2 6 2 7 2 9 4 5 4 6 4 7 4 9 5 6 5 7 5 9 6 7 6 9 7 9 นำเลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชคเทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุด 3 ตัว 4 6 7 5 6 2 ชุด 2 ตัว 6 1 6 7 6 5 4 6 6 2 เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง ชนกับชุด 3 ตัว 4 5 1 4 7 2 ชุด 2 ตัว 4 1 4 7 4 9 เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคมีตัวเลขชนกัน 4 ตัวคือ 4 6 7 9 เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุด 2 ตัว 5 4 5 6 5 7 เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุด2ตัว 41 42 45 49 61 62 65 69 71 72 75 79 เทียบชนกับเลขเด่นพิชิตชัยมีตัวเลขชนกัน3ตัวคือ 1 5 6 เทียบชนกับโอเคลอตเตอรี่ชนกับชุด2ตัว 95 17 29 79 72 19 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ